ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณนายคุณนายนะคะ วันนี้จะพามาชมต้นมะนาวกันค่ะ อ่า ลูกดกมากเลยนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดู อ่า ดกมากเลย อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ ลูกเต็มต้นเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพาเดิน รอบๆต้นนะคะ นี่เห็นไหม ลูกเยอะมาก แล้วก็ลูกใหญ่มากด้วยค่ะ น้ำก็เยอะ นี่ อันนี้เขาจะออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ อ่า ทุกคนเห็นไหม มีลูกทุกที่เลย ขนาดสูงมากๆตรงนู้น ก็ติดลูกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ ถ้าเขาได้ออกลูกแล้วเขาจะออกเยอะมาก อ่า ทุกคนเห็นไหม ลูกเยอะมาก อันนี้ข้างล่าง อันนี้ขนาดจะติดดินแล้วนะคะนี่ ลูกก็ยังมีเยอะเลย อ่า เดี๋ยวจะพา เดินรอบๆต้นดูค่ะ อ่า อันนี้เป็นมะนาวพันธุ์แป้นลำไพนะคะ อันนี้แค่ต้นเดียวก็กินไม่หมดแล้ว ลูกเขาเยอะมากเลยค่ะ อ่า มา เราเดินไปดู อีกฝั่งหนึ่ง นี่ แม้แต่หลังคา ก็ยังมีนะคะทุกคน อ่า อ่า นี่ เก็บกินได้เลย เยอะมาก นี่เห็นไหมคะ เป็นลูกเยอะมากเลย อยู่ที่บ้านใครปลูกมะนาวพันธุ์อะไรบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนกันได้ อ่า อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะนี่ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า อันนี้ก็จะอีกข้างหนึ่งของต้นเดียวกันนะคะ นี่ อันนี้ขนาดหักลงมานะคะนี่ ก็ยังออกอุตส่าห์ออกลูกให้นี่ แข็งแรงมาก ลูกก็เยอะด้วย อ่า เราไม่ต้องซื้อมะนาวกินทุกปีเลยนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เพราะว่าที่สวนเรามีครบเลยค่ะ อ่า แต่อันนี้ อันนี้จะอยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ มะนาวต้นนี้อยู่ที่บ้านคุณยาย คุณยายก็ทานไม่หมดเพราะมันเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่ ยังไม่รอบต้นเลยนะคะนี่ แต่ลูกเยอะมาก นี่ อันนี้ก็จะออกลูก ทุกฝั่งของต้นเลยนะคะ อันนี้สูงๆก็มีนู่น เป็นทุกที่เลย อ่า ฝั่งนี้ก็มี อ่า ทุกคนเห็นไหม อันนี้ขนาดเก็บกินไปทุกวันนะคะ ก็ยังไม่หมดเลย มันเยอะมาก อ่า อ่า เห็นไหมคะ นี่ อ่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่องสวนคุณนายคุณนายด้วยนะคะ